สวัสดีครับผม มาพบพ้อกับหนุ่มอีสานใต้อีกหนึ่งคลิปครับผม ตอนนี้ก็จอดพักรถอยู่ข้างทางนะครับ ก่อนจะฮอดอำเภอปราสาทนะครับผม ก่อนจะฮอดอำเภอปราสาทประมาณ 10 กิโลครับผม จอดพักรถนั่งอยู่ศาลานะครับ นั่งอยู่ศาลาริมทาง ก็แล่นมาได้ไกลเติบไปแล้วครับ แดดฮ้อนครับมื้อนี้ สงสัยค่ำๆฝนน่าจะตกมั้งครับเนี่ย แดดฮ้อนปานนี้ มื้ออื่นมีงานแล่นต่อนะครับผม มื้ออื่นมื้อฮื้อมีงานแล่นต่อ ต่อเนื่อง รถแก่ไม้ นี่ก็ก่อนจะถึงอำเภอปราสาทนะครับ นั่งพักก่อน เดี๋ยวจั่งขับรถต่อนะครับ อากาศร้อนแฮงครับ นี่ก็จะบ่าย 3 แล้วมั้งครับเนี่ย น่าบ่าย 3 กว่าแล้วมั้ง น่าจะ 3 กว่าแล้ว รถน้ำมัน นี่ก็บ่าย 3 กว่าแล้วมั้งครับ ใกล้จะ 4 โมงแล้วแหละ รถบ่ค่อยหลายครับผม เส้นอีหยัง เส้น 24 รถน้อยมื้อนี้ รถน้อย รถมีแล่นห่างๆนะครับมื้อนี้ รถบ่ค่อยหลายนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวขับรถเดินทางต่อครับผม ก็จะได้ออกเดินทางต่อนะครับ อ๋อ เบิ่งแดดติล่ะครับพี่น้อง แดดฮ้อนขนาดอีหลีเลย แดดเปรี้ยงๆเลยครับ แล้วก็เบิ่งบรรยากาศการเดินทางไปนำกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็มาฮอดไอ้ สี่แยกอำเภอปราสาทแล้วนะครับ แยกที่ไอ้เลี้ยวไปทาง ช่องจอมนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปช่องจอมนะครับ ข้ามแยกก่อนครับผม มาฮอดช่วงนี้รถหลายครับผม รถบรรทุกน้ำมัน สองคันเลย นี่ก็ ออกจากสี่แยกอำเภอปราสาทแล้วนะครับผม แล้วก็เดินทางกันต่อไปเรื่อยๆครับผม ช่วงนี้ก็มีการ ขุดออกเฮ็ดทางใหม่นะครับเนี่ยก่อนจะ แล่นเข้าไป อำเภอประโคนชัยนะครับ ขุดออกเฮ็ดใหม่นะครับหม่องที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ รื้อออกปูใหม่เลยลาดยางใหม่มั้ง ครับผมตอนนี้ก็ฮอดหม่อง เตาใหญ่นะครับเตาสะเล่นนะครับ ขับรถผ่านไปผ่านมาก็ผ่านดูอยู่นะครับแต่บ่เคยได้เข้าจักเทื่อนะครับผม กับหม่องนี้ครับผม เป็นตาเข้าไปเที่ยวแฮงนะครับ บ่รู้ว่ามันเป็นอีหยังนะครับอยู่ข้างในนะครับ เตาใหญ่ครับเตาใหญ่ เป็นตาเข้าไปเที่ยวแฮงครับผม ผ่านไปผ่านมาก็ดูอยู่นะครับบ่เคยได้เข้าจักเทื่อนะครับ บ่ฮู้ว่าอยู่ข้างในมันเป็นอีหยังนะครับผม ช่วงนี้ครับมีแม่ค้าขายของหลายนะครับช่วงเนี้ย ข้างๆทางเนี่ย ขายข้าวหลามครับ แถวข้างทาง เต็มเลย ก่อนจะเข้าอำเภอประโคนชัยนะครับ มีขายข้าวหลามนำข้างทางนะครับผม มีอยู่แถวช่วงนี้แหละครับผม ที่หลายนะครับ แต่มื้อนี้บ่ค่อยเห็นเปิดหลายร้านอยู่มื้อนี้ ปกติจะมีเปิดหลายร้านอยู่นะครับ มื้อนี้บ่ค่อยเปิด เนี่ยก็จะถึงแยกไอ้ประโคนชัยแล้วล่ะครับผม ใกล้ถึงแล้วครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาถึงไอ้สี่แยกประโคนชัยแล้วนะครับ ฮอดประโคนชัยแล้ว ผมก็จะไปไอ้เส้นทางไอ้เขาช่องตะโกนะครับ เดี๋ยวแล่นไปทางเส้นเขาช่องตะโก ช่วงนี้รถเริ่มหลายขึ้นแล้วครับ ช่วงนี้รถเริ่มหลายแล้ว รถหลายแล้ว ส่วนมากรถมันสิมาหลายไอ้อยู่ช่วงประโคนชัยนี่แหละครับ รถมันสิหลาย รถเริ่มหลาย นี่ก็จะแล่นไปทางไอ้เส้นเขาช่องตะโกนะครับ รถหลายขนาดครับอยู่นี่ แล้วก็ทางแคบๆ ด้วยนะครับ ทางมันแคบ ช่วงยามแลงด้วยล่ะครับ รถหลาย อาจจะเป็นเพราะยามมื้อแลงครับ รถมันหลาย นี่ก็จะเลี้ยวขวานะครับ บาดนี้ ทันบ่ ทันบ่ นี่ผมก็จะแล่นไปทางไอ้เส้นปราสาทเมืองต่ำนะครับผม แล่นไปทางเส้นปราสาทเมืองต่ำ เข้าไปตามซอยหน่อยๆ นะครับ นี่ก็ออกจากไอ้ประโคนชัยมาแล้วล่ะครับผม กำลังแล่นไปทางเส้นปราสาทเมืองต่ำนะครับ โอเคครับผม ครับผมก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ